น้อยก็ได้ดอกเอาสันติละ บัดนี้ก็ได้เลิกงามยามดีเนาะครับ ได้พาลูกลาสองคนมาสถุสการขอพรจาก ผู้รักปักใหญ่เนาะครับให้ลูกหลานเขาอยู่ดีมีแหงไปเมื่อหนาสาธุ
นะ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเนาะวันที่30 ธันวาคมพุทธศักราช 2563ก็เป็นมื้อ พิธีมงคลสมรสนะครับระหว่างเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับก็เป็นหลานของ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานี่แหละครับ นะครับในโอกาสนี้นี่ ในโอกาสวันมงคลสมรสของทั้งคู่นะครับผมในฐานะที่เป็นญาติคนหนึ่ง ก็ จะขอเป็นตัวแทน อวยพรนะครับให้กับ ผู้สมรสนะครับทั้งคู่ในโอกาส งานพิธีมงคลสมรสในวันนี้ นะครับว่าการแต่งงานก็คือ การสละชีวิตโสดนะครับมาเป็นชีวิตคู่ก็คือผู้หญิงกับผู้ชายมาใช้ชีวิตร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ดังนั้นนี่มันก็จะแตกต่างจากชีวิตความเป็นโสดอย่างแน่นอน ทั้งคู่ก็คงจะต้องทำใจได้จะต้องทำใจนะครับทีนี้การครองชีวิตคู่นั้น มันอาจจะยากหรืออาจจะง่าย ไม่ยากไม่ง่ายนะครับก็อยู่ที่ศิลปะอยู่ที่จิตใจของทั้งคู่เป็นหนึ่งเดียวรักกันจริงนะครับ ก็จะขอให้เขาคิดว่าการใช้ชีวิตคู่นั้นก็ขอให้ยึด หนึ่งก็คือตั้งใจอยู่ นะครับตั้งใจอยู่คือตั้งใจที่จะอยู่ร่วมกันตลอดไป ตราบนานเท่านานนะครับขอให้มีความจริงใจขอให้ตั้งใจที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไป ตราบจนกระทั่งว่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีนะครับคือตั้งใจอยู่ ต่อไปก็คู่กับการให้อภัยกันนะครับบางครั้งนี่การใช้ชีวิตคู่ จะต้องมีการผิดพลาดบ้าง บางครั้งก็ผัวก็ผิดพลาดเมียก็ต้องให้อภัยบางครั้งเมียผิดพลาดผัวก็ต้องให้อภัย นะครับแล้วเราก็จะอยู่กันได้ต่อไป การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตคู่นะครับ ต่อไปก็ ให้มีใจอดทนอดกลั้น นะครับ อดทนอดกลั้นก็อดทนนี่ก็คือการทำงานเพื่อเลี้ยงชีวิตเพื่อเลี้ยงครอบครัวนี่จะต้อง เหนื่อยนะครับเหนื่อยกายก็ต้องอดทน เหนื่อยใจบางครั้งบางคราวนี่ก็มีการกระทบกระทั่งกัน นะครับผัวเมียก็คือลิ้นกับฟัน